สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับพบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับ การหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่สิบเก้านะครับวันศุกร์ที่สิบเก้านะฮะ เดือนมีนาปีหกสี่นะใกล้จะ ข้ามเดือน ไปอีกเดือนหนึ่งนะที่มีเทศกาลสงกรานต์นะครับช่วงนี้ นะครับกับบรรยากาศตอนนี้ก็ ก็เย็นอยู่นะฮะช่วงเช้านะครับ ลมไม่มีนะฮะเงียบสนิทนะครับแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันนี้ นะฮะ มาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวาน เอาเมื่อวานดูที่ เศษก่อนฮะศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ห้านะครับนี่มาตามคาดหมายนะครับศูนย์ แปดนะครับ ศูนย์ แปดนี่ครับที่เด่นศูนย์ แปดมีศูนย์ แปดเยอะมากครับเมื่อวานนี้ครับศูนย์ แปด นะฮะสามห้าไม่มีนะฮะ เจ็ดสามสามหนึ่งสามนะครับเจ็ดสามสามหนึ่งสามนะฮะ อันนี้มันคาดไปอย่างละตัวนะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์อันนี้ศูนย์ ศูนย์ แปดอันนี้เจ็ดสามสาม อ่าเจ็ดห้าห้าเป็นเจ็ดสามสามนะครับ อันนี้เก้าหนึ่งสี่ก็เป็นศูนย์หนึ่งสี่นะ ก็เอียงไปแบบนี้นะฮะเจ็ดสามสามหนึ่งสามครับ ตัวนี้ไม่มีนะฮะ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สามนะฮะศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สาม ได้ที่หนึ่งสี่ตัวนี้นะฮะ วันเน้นไปที่เลขแปดกับเลขศูนย์นะครับ ก็จะมีแปดสี่และศูนย์สี่นะไม่ได้ดึง ตัวนี้มานะฮะหนึ่งสี่นะ ศูนย์หนึ่งสี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามไม่มีนะ มาเข้าจุดนี้ นะฮะเดี๋ยวไปดูของวันนี้กันนะครับ ไปค้นหาวันนี้นะจะได้ตัวไหนจะได้มากได้น้อยนะครับ ตัวเลขมีตั้งแต่สี่ถึงสิบตัวนะครับ ใน ชุดนี้นะฮะ สี่ถึงสิบตัวนะครับ สองสี่นะครับอันนี้ เจ็ดนะ หกนะครับ เก้าศูนย์สามห้าเจ็ด เก้าศูนย์สามห้าเจ็ด อ่าส่วนแถวล่างนะ เก้าศูนย์สามสี่ สามตัว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูตั้งอยู่ไกลมันมองไม่ชัดนะฮะ เรามาหาตัวเลขเพื่อจะลงช่องนี้นะฮะ มันก็ตั้งกล้องอยู่เรื่อย สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดห้านะฮะ วิ่งรูดวันนี้คือเลข เจ็ดนะครับ คือ เลขเจ็ดนะฮะ ตัวเน้นนะ จะเน้นถูกไหมวันนี้ เดี๋ยวเราไปหาตัว ชี้นำตัวเน้นก่อนนะฮะ อันนี้เลขที่เจ็ดนะครับ สอง สี่ หก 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 เจ็ด เจ็ด เป็นที่เลขหกนะครับ ดูตัววิ่งนะ ตัววิ่ง ศูนย์ ศูนย์มีหนึ่ง สอง สามนะครับ เลขเก้ามีหนึ่ง สอง สามนะฮะ เลขเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม เลขสี่ หนึ่ง สอง สาม เลขหก หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขห้า หนึ่ง สอง สาม เลขสาม หนึ่ง สอง สาม เลขสอง หนึ่ง สองนะ โอเค มันก็จะได้เหมือนลักษณะใกล้เคียงกันนะฮะ ตก เด่นวิ่งคือเลขหกนะครับ อันนี้คือเลขหกเหมือนกันนะ แต่ฝั่งวิ่งรูดเป็นเลขเจ็ดนะครับ ง่ายๆก็จะเป็น เจ็ดแล้วก็หกแบบนี้นะครับ จับแบบง่ายๆเลยครับ วันนี้ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ เจ็ด หก ก็อยู่ในจุดแถวนี้ด้วยฮะ อ่ะ ถ้าดูสามตัวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สี่ หก เจ็ด สอง สี่ หก สาม ห้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม สี่ หก นะฮะ สาม สี่ หก ส่วนตัวนี้ เจ็ด เก้า ศูนย์ อันนี้เจ็ด ตัวนี้หกนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดมีความเป็นไปได้ที่ว่าเจ็ดเก้าศูนย์น่าสนใจที่สุดนะครับถ้าถ้ามองในเลขสามตัวนะฮะ มองเลขสามตัวจุดนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ชี้นำไปเลยฟันไปเลยนะฮะ เน้นตัวเดียวคือเจ็ดหกนะครับ ทั้งสามหน่วยนะฮะโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีนะพบกันใหม่วัน พรุ่งนี้สวัสดีครับ หนูนะเจ็ดแปดศูนย์